อัสสลามุอะลัยกุมครับ อิงภูเมาเทนวิว สระบุรี วันนี้ผมได้ออกมาทำงานนอกสถานที่อีกแล้วครับ ถือโอกาสได้รีวิวสถานที่ดีๆ ที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องเรา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้สัมผัสกันครับ
ลงไปเล่น
ใครที่อยากสัมผัสอากาศหนาวๆแต่ไม่อยากเดินทางไปถึงภาคเหนือให้ไกล ผมยกโขยงกันมาทั้งครอบครัวเลยครับ ลูกๆ happy มีความสุขกันมากมีพื้นที่ให้ได้วิ่งเล่น
อ่าขึ้นไปจุดชมวิวด้านบน
สูดอากาศยามเช้าบริสุทธิ์ เหมือนยกภาคเหนือมาอยู่ที่นี่เลย ผมเดินทางมาพักหนึ่งคืนช่วงวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ตุลาที่ผ่านมาครับ เป็นช่วงที่มีฝนโปรยปลายแต่ไม่ได้หนักมาก ก็เข้าสู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนี่นา อ๋อ หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะครับว่าผมทำงานเกี่ยวกับอะไร ผมทำงานเกี่ยวกับสายงาน raw material วัตถุดิบน้ำหอม รวมถึงเป็นโรงงานผลิตด้วยครับ สำหรับครอบครัวไหนที่พาเด็กๆมาพักผ่อนเขาก็มีโซนสำหรับเด็ก มีเครื่องเล่น มีสถานที่ มีพื้นที่ให้วิ่งได้อย่างสบายอกสบายใจครับ แถมมีบ้านที่อยู่ข้างบนด้วยนะ บ้านต้นไม้ เป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยล่ะ แล้วก็มีบ้านเล็กๆ หลายๆหลังอยู่ในนี้ครับ อิงภูเมาเทนวิว เขาใหญ่ เขาเป็นเขตรอยต่อระหว่างมวกเหล็กสระบุรีและเขาใหญ่โคราชครับ ส่วนช่องนี้ที่ทุกๆคนติดตามอยู่เป็นช่องที่ผมทำขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ชีวิตในด้านต่างๆครับ
ไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายงานของผม ว้าว หรือในเรื่องต่างๆมากมายเพื่อเป็นประโยชน์ครับ เข้ามาพูดถึงด้านในกันบ้าง อันนี้จะเป็นห้องโถงด้านหน้าที่ผมเอาไว้พัก
อ่ารีวิว
ทำงาน production ส่วนด้านในก็จะมีเตียงที่อยู่ด้านล่างหนึ่งที่รวมถึงด้านบนที่เป็นชั้นสองครับ เด็กๆชอบกันมากเลย เห็นไหมบอกว่าให้มารีวิวกับป๊าป๊าหน่อย
ที่
เขาอยากจะนำเสนอมากๆครับ เปิดม่านเร็ว ว้าว มีวิว terrace มองออกไปด้านข้างด้วย คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนและก็ติดตามผมมาตลอด มันเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ผมจะทำงาน
มีหมอกด้วย
ออกมาดีๆอย่าเรียกว่างานดีกว่า เรียกว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกัน ผมไปสถานที่ดีๆ ผมก็อยากจะแชร์สถานที่ดีๆให้ เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่เราให้กันได้ทุกวัน โดยไม่เสียเงินเลยสักบาท นั่นคือความหวังดีครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป ที่นี่เขามีสระน้ำให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะ แต่ช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะมีอื้ออึงกันบ้าง แต่ก็สามารถเล่นได้ครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่ผมนำเสนอในทุกๆด้านเลย สามารถทักข้อความมาสอบถามหรือ
ก็ จะบอกว่า สลาม
จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นั้นๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนที่ผมมาถึงคืนแรกเมื่อคืนวันที่
วันนี้ผมมา
สิบสี่ ครับ
ทำงานนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สระบุรีนะครับ อิงภู เมาเทนวิว นะครับ สถานที่ที่เป็นสถานที่พักนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ดีมากๆนะครับ บรรยากาศก็ตอนระหว่างที่เดินทางมาวันนี้ก็เป็นช่วง
ก็เหมือนเคยครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าผมมีอะไรดีๆผมจะมาแชร์ให้อีกนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ฝนตกกำลังอื้อเลยนะ แต่ว่ามาถึงทันพอดี ในช่วงอากาศบริสุทธิ์ นะครับแนะนำเลย
วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ